กรมพัฒนาธุรกิจการค้าแจง ไอทีวี ยังดำเนินกิจการอยู่ พร้อมกับเคลียร์ข้อสงสัย 3 ประเด็นนะครับเรื่องนี้เป็นอย่างไร ผมเดียวธีรเดชงามเหลือสถานีประชาชนไทย PBS รายงานให้ฟังนะครับ ข้อสงสัย 3 ประเด็นนะฮะคือ 1. การนำส่งงบการเงินตามแบบสบช3 2 คือสถานะของ ไอทีวี แล้วก็ 3 ครับ รายงานการประชุมของบริษัท โดยที่ในวันนี้นะครับ 16 มิถุนายน 2566 นะฮะเพื่อนๆฮะนายทศพลทางสุบุตรอธิบดีกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์เปิดเผยว่าตามที่ได้ปรากฏข่าวเกี่ยวกับบริษัท ไอทีวี จำกัดมหาชนทำให้เกิดข้อสงสัยจากสาธารณชนหลากหลายประเด็นครับโดยเฉพาะประเด็นการนำส่งงบการเงินตามแบบสบช3แล้วก็รายละเอียดด้านอื่นๆด้วยนะฮะคือกรมพัฒนาธุรกิจการค้าได้รวบรวมประเด็นที่เป็นข้อสงสัยหลักของสาธารณชนใน3ประเด็นด้วยกันประกอบไปด้วย 1. การนำส่งงบการเงินตามแบบสบช3 2 คือสถานะของบมจ. ไอทีวี